สวัสดีค่ะทุกคน ทริปการท่องเที่ยวเชิงลำบากของเราในวันนี้นะคะ ก็จะพามาเที่ยวน้ำตกตาดเยืองประเทศลาวนะคะ น้ำตกนะคะก็จะอยู่กลางขุนเขานะคะ ซ่อนตัวอยู่ในป่าที่เขียวขจีนะคะ จริงๆก็มาหลายรอบแล้วนะคะ แต่หมวยก็ยังต้องลงไปอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ยังแบบสวยมากๆเลยนะคะ การเดินทางก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ในการลงไปน้ำตกนะคะ และตอนที่เรามานะคะ มันก็จะมีสายฝนโปรยปรายลงมานะคะ เป็นระยะระยะนะคะ การเดินลงไปก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็จะ ทุลักทุเลพอสมควรเนาะ กว่าจะเดินลงไปถึงน้ำตกนะคะ แต่ความ ยากลำบากกับการเดินลงไปเนี่ยก็หมวยถือว่าไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า หลายๆน้ำตกในประเทศของเรา ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เดินลงไปลำบากมากกว่านี้นะคะ แต่เดินลงมาแล้วนะคะ แบบ อากาศมันว้าวมากเลยนะคะ สดชื่นมากนะคะ มากี่ทีก็แบบยังว้าวเหมือนเดิมนะคะ เป็นอะไรที่งดงามมากๆเลยนะคะ ดูสิคะมีละอองน้ำแบบ น้ำตกพัดผ่านเป็นละอองออกมาให้เราได้ชื่นชมสัมผัสอากาศเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ และเพื่อนๆที่มาร่วมทริปของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ ก็มีความสุขกับบรรยากาศท่ามกลางน้ำตกแบบนี้นะคะ ก็ตาดเยือนนะคะ ก็จะไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่ก็เป็น ประสบการณ์นะคะที่เรา พาเรานะคะ เข้าใกล้ธรรมชาติ ก็มาฮีลใจกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ทุกเสียงของน้ำตกที่มันกระเซ็นลงมานะคะ แล้วก็ สภาพกับบรรยากาศนะคะ แบบมันฮีลใจทุกคนนะคะ ได้มาเติมพลังกันนะคะ ในวันหยุดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ enjoy กับบรรยากาศกับภาพตรงหน้า แบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ น้ำตกแบบสวยมากจริงๆ วันที่มานะคะเป็นต้นมิถุนายนนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดของน้ำตกที่นี่ที่จะสวยที่สุดนะคะ แต่ช่วงที่เหมาะกับการที่มาที่นี่มากที่สุดก็จะเป็นในช่วงของเดือนกรกฎาไปจนถึงตุลานะคะ แต่หมวยคิดว่าสวยทุกช่วงนะคะที่มาเที่ยวนะคะ น้ำตกตาดเยืองนะคะ จะเป็นฤดูไหนก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็จะมาถึงช่วงขาขึ้นกันแล้วนะคะ จะเป็นช่วงในการจับขาอ่อนสาวลาวแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะ หลายคนก็ต้องพึ่งยาดมหงไทยแล้วนะคะ <laughs> ทุลักทุเลเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมน้ำตกด้านบนกันนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำของเราไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะเป็นโซนด้านบนของน้ำตกตาดเยืองนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ แบบบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นๆ แบบมันฮีลใจสุดๆนะคะ ใครที่แบบอยากมาชาร์จพลังนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ แนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะ มาฟังเสียงน้ำตก เสียงน้ำไหลนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีเวอร์ และที่นี่คือน้ำตกตาดเยือง หนึ่งในอัญมณีที่ราบสูงโบลาเว่น ดินแดนที่มีเสน่ห์ของธรรมชาติและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า